ครับ ลองเสียง Taylor นะครับ ตัวนี้เป็น Custom Order นะครับ เอ่อ ดี เอ็น สิบสอง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็น สเปคควบคู่ไปกับซีรีส์แปดนะครับ ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ก็ มีขนแมวนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ลองดูครับ ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Indian Rosewood นะครับ สวยเลยครับ ไม้ข้างไม้หลังไร้ตำหนินะครับ ครับ bridge กับ fingerboard เป็น Ebony นะครับ สิบสอง สายนะครับ Headstock นะครับ สวยมากนะครับ คอเป็นมะฮอกกานีนะครับ สวยครับสภาพนี้แล้วก็จริงๆราคาถูกมากนะครับ เมืองนอก ก็ประมาณแสนกว่านะครับ อันนี้ประหยัดไปเยอะนะครับ อันนี้จะมีรอยนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ส่องไฟไม่เห็นนะ จิกนิดนึงครับ น่าจะเป็น ไม่ถึงเนื้อไม้นะครับ เป็นแค่ผิว ลองเสียงดูนะ ตัวนี้ปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก็ เสียงดีเลยครับ